เสียงไก่ขัน ปลุกให้ร่างเล็กๆ ลืมตาตื่น แสงสีทองสาดส่องลอดไร่ชาเข้ามาในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็ก สายฝน เด็กหญิงชาวเขาวัยสิบขวบ กระโดดลงจากแคร่ไม้ไผ่ด้วยความกระฉับกระเฉง วันนี้เป็นอีกวันที่เธอต้องช่วยแม่เก็บใบชาตั้งแต่เช้ามืด ก่อนจะรีบไปโรงเรียนที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ชีวิตบนดอยสูงของสายฝนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ครอบครัวของเธอทำไร่ชาเล็กๆ พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ แต่ถึงแม้ชีวิตจะยากลำบาก สายฝนก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอเป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง เรียนเก่ง และมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ แม่จ๋า วันนี้หนูวาดรูปดอกฝิ่นด้วย สายฝนวิ่งมาหาแม่ที่กำลังตากใบชา พร้อมกับชูสมุดวาดเขียนเล่มเก่า แม่ของสายฝนยิ้มให้ลูกสาวด้วยความเอ็นดู เก่งมากจ้ะลูก ดอกฝิ่นสวยมากเลย สายฝนยิ้มแก้มปริ เธอชอบวาดรูปมาก วาดทุกอย่างที่เห็น ดอกไม้ ต้นไม้ สัตว์ต่างๆ และวิถีชีวิตของผู้คนบนดอยสูง ภาพวาดของเธอเต็มไปด้วยสีสันและความมีชีวิตชีวา แต่สิ่งที่สายฝนรักมากที่สุดก็คือการออกแบบ เธอชอบมองเสื้อผ้าของเพื่อนๆ และจินตนาการถึงเสื้อผ้าแบบใหม่ๆ ที่สวยงามและไม่เหมือนใคร เธอจะใช้เศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บของแม่ มาตัด เย็บ ปะติดปะต่อ เป็นเสื้อผ้าตัวเล็กๆ ให้ตุ๊กตาของเธอ หนูอยากเป็นนักออกแบบ สายฝนบอกกับแม่ในขณะที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ข้างๆกัน แม่ของสายฝนลูบผมลูกสาวด้วยความรัก หนูทำได้แน่นอนลูก แม่เชื่อว่าหนูทำได้ แต่ความฝันของสายฝนเกือบจะต้องดับลง เมื่อเธอเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนที่เธอเรียนอยู่ไม่มีชั้นเรียนที่สูงกว่านั้น และการที่จะไปเรียนต่อในเมืองก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับครอบครัวของเธอ หนูอยากเรียนต่อ สายฝนบอกกับแม่ด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย แม่รู้ลูก แต่เราไม่มีเงินมากพอ แม่ของสายฝนตอบด้วยความเสียใจ สายฝนเงียบไป เธอรู้ว่าครอบครัวของเธอขัดสน แต่เธอไม่อยากทิ้งความฝัน ในขณะที่สายฝนกำลังหมดหวัง ครูประจำชั้นของเธอก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ครูเห็นแววในตัวของสายฝน และรู้ว่าเธอมีพรสวรรค์ในการออกแบบ ครูจึงติดต่อมูลนิธิแห่งหนึ่งที่ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กยากไร้ สายฝน เธอได้รับทุนการศึกษาแล้วนะ เธอจะได้ไปเรียนต่อในเมือง ครูบอกกับสายฝนด้วยรอยยิ้ม สายฝนแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เธอดีใจจนน้ำตาไหลพราก เธอรู้ว่านี่คือโอกาสเดียวที่เธอจะได้ทำตามความฝัน สายฝนเดินทางเข้าเมืองพร้อมกับความหวังอันเต็มเปี่ยม เธอตั้งใจเรียนอย่างหนัก และใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการศึกษาด้านการออกแบบ เธอเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ในการวาดภาพ การตัดเย็บ และการออกแบบเสื้อผ้า ชีวิตในเมืองไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด สายฝนต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ และต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อ เธอทำงานพิเศษเพื่อหารายได้ช่วยเหลือตัวเองและครอบครัว เหนื่อยไหมลูก แม่ของสายฝนถามลูกสาวในขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์กัน ไม่เหนื่อยเลยแม่ หนูสนุกมาก หนูได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกวัน สายฝนตอบด้วยน้ำเสียงสดใส ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถ สายฝนสามารถสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชื่อดังได้สำเร็จ เธอเลือกเรียนคณะศิลปะและการออกแบบ และตั้งใจที่จะเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าที่มีชื่อเสียง ในช่วงปีสุดท้ายของการเรียน สายฝนได้เข้าร่วมการประกวดออกแบบเสื้อผ้าระดับประเทศ และผลงานของเธอก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นนักออกแบบรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีเอกลักษณ์โดดเด่น หลังจากเรียนจบ สายฝนได้รับการติดต่อจากบริษัทออกแบบเสื้อผ้าชั้นนำหลายแห่ง แต่เธอตัดสินใจที่จะก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง เธอต้องการที่จะสร้างเสื้อผ้าที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนบนดอยสูง หนูอยากให้คนทั่วโลกรู้จักเชียงราย หนูอยากให้คนรู้ว่าผ้าทอของชาวเขาของเราสวยงามแค่ไหน สายฝนเริ่มธุรกิจของเธอด้วยเงินทุนเพียงเล็กน้อย เธอใช้บ้านของเธอเป็นสตูดิโอออกแบบ และจ้างชาวบ้านบนดอยให้มาทอให้เธอ เราต้องช่วยกันสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชน เสื้อผ้าของสายฝนได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ด้วยดีไซน์ที่สวยงาม โดดเด่น และคุณภาพที่ดีเยี่ยม แบรนด์ของเธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สายฝนได้รับเชิญให้ไปแสดงผลงานในงานแฟชั่นโชว์ระดับโลก และเสื้อผ้าของเธอก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นนักออกแบบที่นำเสนอวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก วันนี้สายฝนกลายเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าที่มีชื่อเสียงระดับโลก แบรนด์ของเธอมีสาขาทั่วโลก และเสื้อผ้าของเธอถูกสวมใส่โดยคนดังมากมาย แต่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จ สายฝนก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดของเธอ เธอยังคงกลับไปเยี่ยมครอบครัวและช่วยเหลือชุมชนอยู่เสมอ หนูเป็นหนี้บุญคุณของแผ่นดิน สายฝนกล่าวด้วยความสำนึก สายฝนก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ในเชียงราย เธอให้ทุนการศึกษาแก่เด็กที่ขาดแคลน และสร้างโรงเรียนและโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกล หนูอยากให้เด็กทุกคนมีโอกาสทางการศึกษา หนูอยากให้พวกเขามีชีวิตที่ดีกว่า ชีวิตของสายฝนเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนมากมาย เธอเป็นตัวอย่างของคนที่สามารถทำตามความฝันได้สำเร็จ ถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมาย เธอพิสูจน์ให้เห็นว่า ความมุ่งมั่น ความขยันขันแข็ง และความไม่ย่อท้อ จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ เรื่องราวของสายฝน สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะมาจากไหน เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงกับโลกใบนี้ได้ เพียงแค่เรามีความฝัน และมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันนั้นให้สำเร็จ เมื่อเราได้รู้เรื่องนี้แล้ว ในตอนถัดไปเราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังการออกแบบเสื้อผ้าของสายฝน ว่าเธอได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร และมีเทคนิคอะไรที่ทำให้เสื้อผ้าของเธอโดดเด่น และเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก